สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนครูชื่อว่าครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักภาษาไทย ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะครูจีนขออนุญาต แชร์หน้าจอก่อนนะคะ นี่นะคะ ภาษาไทยนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับหลักภาษานะคะ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับวรรณคดี วันนี้ครูจินก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักภาษานะคะ ในหน่วยแรกนะคะเด็กๆ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของมาตราตัวสะกดทบทวนนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ ก็คือ ตัวสะกดหรือว่าพยัญชนะในภาษาไทยนะคะ ที่อยู่ตัวสุดท้ายของคำหรือว่าพยางค์นั่นเอง อย่างเช่นคำว่าปากนะคะ ตัวสะกดคือตัวไหนคะเด็กๆ คือกอไก่ใช่ไหมคะ ตัวสะกดคือกอไก่นะคะ พยัญชนะก็คือปอปา สระสระก็คือสระอานะคะ แล้วก็ตัวสะกดนะคะ ในหนึ่งคำก็จะมีพยัญชนะ นะคะ แล้วก็สระนะคะ แล้วก็อาจจะมีตัวสะกดเพิ่มมานะคะ เด็กๆดูหน้าจอนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือ ท้ายพยางค์ นะคะ ซึ่งครูจินขอทวนนิดนึง คำนะคะ อย่างเช่นคำว่าสนุก คำว่าสนุกมีกี่คำคะเด็กๆคำว่าสนุกมีหนึ่งคำนะคะ แล้วคำว่าสนุกเนี่ยมีกี่พยางค์คะเด็กๆ สนุกมีสองพยางค์คำว่าสะกับคำว่าหนุกใช่ไหม เด็กๆแยกออกไหมถ้าเป็นคำก็คือคำว่าสนุก แต่ถ้าเป็นพยางค์นะคะ เวลาเราแยกคำก็คือสะกับหนุกใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าถนนก็ ถะกับหนุน ใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่า โรงเรียน ถ้าเป็นพยางค์ก็คือจะมีสองพยางค์นะคะ เด็กๆมาดูกันนะ ว่าเขาบอกว่ามาตราตัวสะกดเนี่ยนะคะ ได้แก่ พยัญชนะอะไรบ้างนะคะ ที่อยู่ท้ายคำหรือว่าท้ายพยางค์นะคะ ก็จะมีแม่กง แม่กลม แม่เกย แม่โก จำง่ายๆ แม่กง ก็คืององูนะคะ ลงท้ายด้วยงองู ถ้าลงท้ายด้วยมอม้าก็จะเรียกว่าแม่กลม ถ้าลงท้ายด้วยยอยักษ์ก็จะเรียกว่าแม่เกย นะคะ ลงท้ายด้วยวอแหวนเรียกว่าแม่โกนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยกอไก่เรียกว่าแม่กก บอใบไม้ก็คือแม่กบ นอหนูแม่กลดอเด็กแม่กดนะคะ ส่วนคำนะคะหรือว่าพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด จะเรียกว่าแม่กอกา คำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะอย่างเช่นคำว่าเสือ สอเอือเสือไม่มีตัวสะกดนะคะจะเรียกว่าแม่กอกา เด็กๆดูภาพต่อไปนี้นะคะ ภาพนี้คือภาพกวางใช่ไหมคะคำว่ากวางเนี่ยนะคะสะกดด้วย งองู ดังนั้นก็จะอยู่ในมาตราแม่กงนั่นเองใช่ไหมคะ เวลาเราสะกดคำว่ากวางก็ลงท้ายด้วยเสียงงองูนะคะ ก็จะรู้เลยทันทีว่าอยู่ในแม่กงต่อมานะคะคำว่าสุนัข คำว่าสุนัขอยู่ในแม่ไหนคะเด็กๆ อยู่ในแม่กก เราลองออกเสียงนะคะอ่านออกเสียงอ่านสะกดคำนะคะ คำว่านักนะคะนออักกอนักใช่ไหมคะ เสียง ตัวสุดท้ายก็คือกอไก่ ดังนั้นก็จะอยู่ในแม่กกนั่นเองนะคะ คำว่าลิงนะคะก็คืออยู่ในแม่กงนะคะ ลงท้ายด้วยตัวสะกดงองูนะคะ คำว่าลมนะคะปูลม อยู่ในแม่กลม คำว่าช้างนะคะ ก็อยู่ในแม่กง ดูตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสะกดคือตัวสุดท้ายของคำนะคะคำว่าแมวอยู่ในแม่เกิล คำว่ากระต่ายอยู่ในแม่ ไหนคะแม่เกยเพราะว่าอะไร เขาบอกว่า ตัวสะกดจะอยู่ ท้ายคำหรือว่าพยางค์คำว่ากระต่ายมีกี่พยางค์มี2พยางค์ดังนั้น ตัวสะกดตัวสุดท้ายของว่ากระต่ายก็คือยอยักษ์ก็อยู่ในแม่เกยนั่นเองนะคะ นกฮูกอยู่ในแม่กก กบอยู่ในแม่กบ ยีราฟอยู่ในแม่กบ เด็กๆลอง อ่านออกเสียงสะกดคำนะคะ คำว่าลาฟนะคะ จะลงท้ายด้วยบอใบไม้นะคะก็จะอยู่ในแม่กบนะคะเวลาเราออกเสียง เป็ดแม่กดนะคะเสือแม่กอกานะคะ แพนด้าแม่กล คำว่าแพนเนี่ยแม่กลแต่คำว่าด้า แม่กอกานะคะ แต่ถ้าถามว่าในคำนี้คำไหนมีตัวสะกดก็คือคำว่าแพนนะคะ เมื่อเรานะคะได้รู้นะคะเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแล้วนะคะครูจินขอถามก่อนมาตราตัวสะกดนะคะ มีกี่มาตราหรือมีกี่แม่ มีทั้งหมดนะคะ8มาตรานะคะมี8มาตรานะคะ และ มี1มาตราที่ไม่มีตัวสะกดก็คือแม่กอกานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำนี้ รูปของปลา ปลาฉลามนะคะตัวสะกดคือมอม้านะคะอยู่ในมาตราแม่กลมนั่นเอง เด็กๆดูนะคะ อย่างเช่นคำแรกนะคะ คำว่าม้าลาย คำว่าม้าลายนะคะ ถ้าเราแยกออกมาเป็นพยางค์ก็จะแยกได้ว่าม้ากับลายใช่ไหมคะ ม้าอยู่ในแม่ไหนคะแม่กอกานะคะส่วนลายลงท้ายด้วยยอยักษ์ก็คือแม่เกยนะคะ คำว่าขวานคำว่าขวานนะคะ ลงท้ายด้วยตัวสะกดนอหนูอยู่ในแม่กลนั่นเองนะคะ คำว่าระฆังนะคะถ้าคำว่าระอย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ใน แม่กอกาเพราะว่าไม่มีตัวสะกดแต่คำว่าคังนะคะ ลงท้ายด้วยตัวสะกดงองูก็คือ แม่กงนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆสามารถไปโหลดนะคะโหลดแบบฝึกหัดนะคะ ได้จากลิงก์นะคะ แล้วก็ ทบทวนความรู้ของตัวเองนะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนนะคะเลือกตัวสะกดในกรอบ เติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมาย อย่างเช่นคำแรกเด็กๆลองเดาซิ ว่าคือคำว่าอะไรคำนี้ ลองดูนะ คำว่า ก้อนเมฆใช่ไหมคะ เราก็นำตัวสะกดมาเติมได้เลยนะคะ คำที่สองคำว่าอะไรคะเด็กๆคำที่สองคำว่า ยีราฟ แล้วก็นำตัวสะกดมาเติมนะคะ คำที่สามคำว่าสุนัขนะคะ เราก็เลือกตัวสะกดมาเติมเลยนะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะครูจะมาสอน มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ วันนี้นะคะครูจินก็ได้ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนะคะ ทั้งหมดกี่มาตรา9มาตรานะคะรวมถึงแม่กอกาด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ สามารถที่จะทบทวนนะคะ ได้จากการทำแบบฝึกหัดในนี้นะคะ เด็กๆ ลองทำนะคะ ทดสอบว่าตัวเองเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ลองทำหากมีข้อสงสัย นะคะ ทักมาสอบถามครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ